สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้อง บอสบอยศิริชัยอยู่ขอนแก่นพี่น้อง บอสบอยหล่อคักหล่อแน่พี่น้อง บ่มีดอกแคปชั่น มีแต่คำสั้นๆ ว่าง่วงนอน ว่าซั่นพี่น้องจ้ะ แล้วก็เดินทาง มื้อวานนี้เพิ่นก็เจอกันกับลูกกับเมียเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นไปทำการแสดง เมื่อคืนนี้เพิ่นไปทำการแสดงอยู่จังหวัดชัยภูมิพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ งานงิ้วพี่น้องจ้า กับมีกลุ่มปิดพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวยายนิวขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์ FC สู่ฟังเด้อ FC เพิ่นก็ว่า ง่วงนอนก็นอนบ้างนะคะบอส ลาวก็เฮ็ดงานตลอดเลยพี่น้อง สุดยอดคักอีหลีพี่น้อง บอสบอยกับซ้อแอน เพิ่นมีงานตลอดก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง พักผ่อนบ้างเด้อ เมื่อวานแม่เบิ่งอยู่หนองวัวซอจ้า มื้อวานนี้เพิ่นไปหนองวัวซอว่าซั่นพี่น้อง คือหล่อแท้ หน้าเด็กจังเลยน้องบอย หล่อเด้อครับ ป๊าด หมอลำ คือนายแบบเลยจ้าเนาะพี่น้อง บอสบอยศิริชัยหล่อ หล่อถึงหล่อถึงหุ่นดี เพราะว่าลาวลดหุ่นได้ถึงออกกำลังกาย โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ลาวก็คนหุ่นดีอยู่แล้ว หล่ออยู่แล้ว สูงอยู่แล้ว แบบสุดยอดไปเลยพี่น้องจ๋า หล่อหุ่นดี เลิศเลอเพอร์เฟกต์ หุ่นดี เสียงดี เมียก็สวย โอ้ย สะออนพี่น้อง เจ้านอนแน่เด้อบอสบอย เจ้าคือหล่อคักแท้พี่น้อง พักผ่อนบ้างนะคะบอสบอย ง่วงก็นอนพักเด้อจ้า พี่น้อง FC ก็เข้ามาส่งหัวใจให้บอสบอยรัวๆ บอกว่าง่วงก็นอนแน่เด้อบอส ลาวก็ทำงานตลอดเลยพี่น้อง ช่วงกลางวันถ้าอยู่ใกล้โรงแรม ลาวก็แวะไปเบิ่งงานก่อสร้างโรงแรมลาว ลาวสุดยอดคักอีหลีบอสบอยพี่น้อง ง่วงก็พักผ่อนบ้างเพื่อสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ นอนไปนำรถเลยจ้าบอส ว่าซั่นพี่น้อง จะหาฟื้นจากงานเมื่อคืนคือกันค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง FC เพิ่นก็ไปเบิ่ง เพิ่นว่าหน้าฮ้านม่วนม่วนพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 คือสุดยอดคักอีหลี ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องจ๋า เลิศเลอเพอร์เฟกต์ แสงสีเสียง เพิ่นไปทางใด FC แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจล้นหลามทุกหม่องทุกแห่งทุกสถานที่ ถึงบอสบอย หมอลำใจเกินร้อย ถึงซ้อแอนอรดี อรดีแบรนด์พี่น้อง FC แฟนคลับไปให้กำลังใจหลายหลายล้นหลามคัก ดีใจนำบอสบอยซ้อแอนพี่น้อง คู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมี เฮงเฮงปังปังรวยรวยเลยจ้า พี่น้อง FC เพิ่นก็เข้ามาส่งหัวใจให้บอสบอยรัวๆ พักผ่อนบ้างนะคะบอสบอย ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็เห็นลูกเห็นเต้าเห็นเมียพี่น้อง น่ารักคัก น้องเพชรน้องพลอยพี่น้อง แล่นมากอดพ่อ พ่อเอามือมีการตบคอพ่อเบาๆ เด้พี่น้อง น่ารักคักพี่น้องจ๋า ฮู้จักความคักน้องเพชรน้องพลอยน่ะพี่น้อง เด็กน้อยกำลังหัดกำลังจำกำลังหัดเว้าหัดจา โอ้ย น่ารักที่สุดเลย ซั่นพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ขอให้บอสบอย ซ้อแอน พร้อมทั้งทีมงานสู่ผู้สู่คน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า ฝากช่องน้อยๆของยายนิวแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย